ไปกันที่โรงเรียนอนุบาลที่จังหวัดขอนแก่นบ้างนะคะ
ครับ
บอกเลยว่างานนี้เนียนสุดๆเนียนแฝงมากับการบ้านเพราะอะไรคือคุณครูเนี่ยสั่งใบการบ้านให้น้องๆกลับบ้านไประบายสีแต่มันมีกระดาษใบหนึ่งคุณต่วยแนบมากับการบ้าน
ครับ
เป็นการให้กรอกข้อมูลส่วนตัว คุณพ่อบอกเอ๊ะกรอกไปกรอกมาไอ้เราก็คิดว่าสงสัยคุณครูเขาอยากจะวางแผนอนาคตให้กับเด็กอะค่ะก็เลยกรอกข้อมูลไปผ่านไป2 สัปดาห์บริษัทประกันโทรมาเลย
สวัสดีค่ะ
สนใจแพ็กเกจนี้ไหมคะออมเงินเพื่อลูกของคุณไหมคะอย่างนี้
คุณพ่อก็งงสิครับเพราะว่าเอ๊ะ แล้วอยู่ดีๆบริษัทประกัน
ไปเอาข้อมูลมาจากไหน มาได้ยังไงนะคะนี่เป็นคุณพ่อนักเรียนชั้นป.1 โรงเรียนดังในขอนแก่นเลยค่ะก็โพสต์ภาพในโซเชียลมีเดียนี่เห็นไหมใบงานฝึกระบายสีนี่เป็นอาชีพในฝันนี่เห็นไหมฮะ
ครับ
จะเป็นตำรวจหรือจะเป็นคุณพยาบาลแต่คุณผู้ชมเห็นไหมฝั่งซ้ายอ่ะกรุณาตอบแบบสอบถามนี่เห็นไหมฮะก็จะมีคำถามต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่องว่าท่านอยากจะให้ลูกเรียนถึงชั้นไหนม.6 ไหมปริญญาตรีไหมหรือยังไงท่านเตรียมทุนการศึกษาให้ลูกของท่านแล้วหรือยัง
ครับ
คิดว่าการวางแผนการเงินให้ลูกเพื่อเป็นทุนการศึกษาเนี่ยมันดีไหม แล้วตอนนี้มีธนาคารมาช่วยเก็บออมถ้ามีสนใจหรือเปล่าหรือถ้าจะสร้างอนาคตเพื่อการศึกษาให้ลูกท่านมีกำลังสามารถจะออมเงินได้สักเท่าไหร่
คำถามเนี่ยมันเป็นคำถามที่เอาล่ะผู้ปกครองเนี่ยก็มองว่าเอ๊ะทำไมโรงเรียนสอบถามแต่ก็มองว่ามันเป็นใบงานที่มาจากโรงเรียนไงฮะแล้วก็เลยกรอกเข้าใจว่าทางคุณครูหรือทางโรงเรียนอยากจะนำไปใช้เพื่อเป็นประโยชน์แต่ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างที่คุณนุ่นบอก
ใช่ค่ะ ใช่คุณพ่อบอกตอนแรกเห็นใบงานนะมีเอ๊ะหน่อยนึงแต่ก็คิดว่าเอ้ยสงสัยเขาคงอยากจะวางแผนอนาคตให้กับลูกของเราก็ไม่เป็นไรก็กรอกไปลองไปฟังคุณพ่อของเด็กคนนี้กันค่ะ
ก็คิดกลับไปกลับมาก็เลย คิดได้ว่าบริษัทขายประกันนะครับน่าจะแอบแฝงขายประกัน ให้ผู้ปกครองโดยผ่านใช้เด็กๆเป็นเครื่องมือ ผมก็เลยคิดว่าสิ่งนี้มันไม่ถูกต้องตอนโพสต์อ่ะไม่ได้คิดอะไรก็อยากจะเตือนภัยเฉยแต่กลับตกใจว่ามีผู้เสียหายผู้ที่ถูกกระทำนะครับ เยอะมากมีทั้งทักข้อความเข้ามาแล้วก็มีทั้งที่โพสต์บอกนะครับว่าโดนเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเจาะจงว่าโรงเรียนนี้โรงเรียนเดียว
กลายเป็นว่าคุณพ่อพอโพสต์ไปปรากฏว่ามีผู้ปกครองคนอื่นบอกว่าเอ๊ะฉันก็โดนเหมือนกันแล้วไม่ใช่มีแค่โรงเรียนนี้ไปที่โรงเรียนอื่นๆด้วยนะครับทีนี้คุณผู้ชมเนื่องจากปัจจุบันเรามีกฎหมาย PDPA หรือว่าการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลถูกไหมฮะ
ค่ะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรครับประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมพี่รณรงค์ก็เลยบอกเลยบอกว่า ข้อมูลแบบนี้มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลแต่ปัจจุบันเนี่ยมันต้องมีการกรอกให้ยินยอมที่จะให้ข้อมูลตรงนี้ด้วยเพราะมันมีกฎหมายเรื่องนี้
ค่ะ
แต่ในใบงานที่ว่านี้เนี่ยมันไม่มีช่องให้กรอกเรื่องความยินยอมเอาไปใช้กับบริษัทประกันดังนั้นผู้ที่นำไปเผยแพร่คือนำข้อมูลไปใช้เนี่ยมีโทษนะฮะและโทษที่ว่านี้พี่รณรงค์บอกมันเป็นโทษทางอาญาจำคุกไม่เกิน6เดือนปรับไม่เกิน 50,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและโทษทางปกครองที่มีโทษปรับสูงถึง3ล้านบาทคือเอาง่ายๆใครเอาข้อมูลไปใช้ก็ผิดบริษัทประกันก็ผิดหรือแม้แต่ถ้าโรงเรียนรู้เห็นเป็นใจคุณครูเรียนเป็นใจด้วยมันก็มีความผิดเหมือนกันลองไปฟังเสียงของทนายรณรงค์ครับผม
ไม่ว่าจะเก็บหรือจะเอาไปขาย ต้องมีการให้ความยินยอมก่อนเสมอครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเก็บข้อมูลและคุณเอาไปใช้แบบนี้ มันมีโทษจำคุกและโทษปรับ และก็ยังมีโทษปรับทางปกครองอีก ซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละครับ จะต้องไปดูซิว่าโรงเรียนรู้เห็นหรือไม่ หากโรงเรียนรู้เห็น โรงเรียนอาจจะต้องร่วมรับผิดชอบด้วย แต่ต้องไม่ลืมนะครับ ลูกจ้างก็คือคุณครูเนี่ย ครูเนี่ยเป็นลูกจ้างของทางโรงเรียน เหตุละเมิดที่ลูกจ้างกระทำนายจ้างต้องร่วมรับผิดชอบด้วย
คือมาเนียนๆแบบนี้แล้วทุกวันนี้คุณตุ๋ยตามธนาคารเนี่ยเวลาเราไปเขามีป้ายนะเขามีกฎหมายว่าห้ามบังคับขายประกันลูกค้านอกจากลูกค้ามาถามถูกไหมแต่อันเนี้ยโรงเรียนก็ต้องชี้แจงเหมือนกันผอ.โรงเรียนบอกแล้วนะคะบอกว่าเอาตรงๆนะผมก็เหมือนจะถูกหลอกเหมือนกันหรือเปล่างานเนี้ยเพราะจริงๆก็เอะใจอยู่วันที่6พฤศจิกายนมีชาย1หญิง2แต่งตัวดีมาโรงเรียนมาบอกว่ามาจากธนาคารแห่งหนึ่งอยากจะมาทำกิจกรรมส่งเสริมการออมให้กับเด็กๆแล้วเขาอ้างว่าเขาเนี่ยได้รับอนุญาตจากฝ่ายบริหารแล้วให้เข้ามาทำกิจกรรมลองไปฟังเพิ่มเติมจากผอ.โรงเรียนค่ะ
ครับ
ปกติแล้วคุณครูก็เอะใจว่าทำไมต้องมีเบอร์โทรมีอะไรด้วยนะครับแต่ด้วยความที่เขาบอกว่าเขามาเพื่อส่งเสริมการออมทรัพย์แล้วก็ได้รับอนุญาตจากฝ่ายบริหารแล้วเนี่ยนะครับ โดยที่จริงแล้วฝ่ายบริหารก็ไม่ทราบเรื่อง นะครับเขาก็แต่งตัวมาดีเป็นผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงสองคนนะครับก็มาบอกว่ามาจากธนาคารแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็คุณครูก็ได้ นำใบงานนั้นไปแจกให้ลูกๆได้ทำในการประพันธ์ระบายสีอาชีพในฝันมีทั้งตำรวจทหารพยาบาลทำนองนี้เสร็จแล้วมาวัน ที่6นะครับแล้วก็มาเก็บข้อมูลในวันที่10นะครับข้อมูลนั้นมาเก็บ
จากวันที่ 6 ก็มาเก็บข้อมูลวันที่ 10 นะคะ
ครับ
มีการนำกระปุกออมสินมาแจกเด็กๆใครระบายสีเอาไปเลยแล้วหลังจากนั้นก็เอาใบงานเนี่ยกลับธนาคารไปซึ่งฝ่ายบริหารที่ถูกอ้างว่าอนุญาตแล้วเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องก็เพิ่งมาทราบเรื่องทีหลังตอนเป็นข่าวก็เลยขออภัยกับผู้ปกครองค่ะหลังจากนี้จะเพิ่มความเข้มงวดมากขึ้นยืนยันว่าโรงเรียนไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทประกันค่ะ
ครับ